รีวิวต่อไปติดตามชมกันได้ครับผมเจ้า7ที่นั่งเล็กๆมินิราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนี่เข้ามาอุ่นๆเลยตอนนี้ก็ผู้จัดการเข้มเขากำลังล้างเจ้าแจ๊ส GD สำหรับใครที่อยากได้เจ้าสาวกแจ๊ส GD ต้องบอกเลยว่ารอติดตาม สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซลต้อมอาร์มโฮมคาร์ผมจะมาพาดูรถเข้าใหม่ในร้านหลายๆคันเลยแล้วก็ช่วงตอนนี้ช่วงนี้วีโก้เข้ามาเยอะแล้วฟ้าฝนตกต้องบอกว่าเร็วเร็ว real time กันให้ลูกค้าได้ดูกันเร็วๆเลยนะโอเคครับผมนี่เลยเจ้าวีโก้เกียร์ออโต้แม็กยางพร้อมเกียร์ออโต้ครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 D4D นะลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูกันได้ครับผมจะให้ดูเป็นภาพโดยรวมก่อนเพราะว่าวันนี้ฝนตกเราจะดูเป็นแค่คันเดียวไม่ได้เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยกันก่อนดีกว่าโอเคเพราะว่าฝนตกวันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง คันนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถยังจับจองไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
รู้ราคาเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผมก็คือเราเพิ่งลงจากรถสไลเดอร์มา
อะไรเลยนะ
ต้องสไลเดอร์โอเคใครที่อยากได้วีโก้นะครับคันนี้ก็ โอ้โหจะบอกว่า4ประตูคันนี้สวยมากซูวีโก้แชมป์คันนี้แล้วก็จะเป็นวีโก้ TRD สีขาวเรามีกับทุกสีแล้วก็วีโก้แชมป์สีดำ โอ้โหถือบอกว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่สายวีโก้สายโตโยต้ามากๆไม่ว่าจะบรรทุกหรือว่าครอบครัวแล้วก็สายแอบซิ่ง อ้าวแดดออกซะงั้นพอถือคาร่มโอ้ตายจอด เรามาดูกันแบบ real ๆครับวันนี้เราอยู่กันที่อัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงครับผมเซลต้อมก็มา real กันแบบถือร่มกันเลยดีกว่า เพราะว่ายิ่งเป็นคนผิวขาวด้วยใช่ครับผมพอดีว่าเมื่อกี้จะรีวิวรถแต่ว่าฝนตกเราก็เลยมา real time ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าวันนี้เรามีวีโก้เยอะมากแล้วก็จะมีตั้งแต่วีโก้แชมป์ปี 2014 แล้วก็วีโก้แชมป์ปี 2013 อีกตัวสูงตัวเตี้ยเรามีให้ลูกค้าเลือกแม้กระทั่งนี่เลยวีโก้แชมป์อีกหนึ่งคันต้องบอกว่าวันนี้ช่วงนี้เราตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบสายวีโก้มากๆไม่ว่าจะเป็นแชมป์ หรือว่าจะเป็นวีโก้ ก่อนแชมป์เราก็มีนะครับผม เรามาดูไล่มาดูภาพโดยรวมก่อนก็ โอเคแล้วเมื่อวานผมก็รีวิวไปแล้วนะคันนี้ถ้าใครอยากเห็นก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับกดติดตามกันได้ โอเคแล้วก็คันนี้ผมก็รีวิวกันแล้วเนาะคันนี้เรารีวิวกันแล้ว อ๋อยังคันนี้มีเครื่องเสียงงั้นเราแอบไว้รีวิวในคลิปหน้ากันดีกว่าสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะได้ D-Max แล้วเราจะรีวิวกันให้ลูกค้าได้ดูเลยครับผมแล้วก็พบกับช่วงต่อไปคือรถเราจะจอดค่อนข้างเยอะเพราะว่าตอนนี้เราสต็อกกันมา1สไลด์เลยครับผมเพราะว่าลูกค้าซื้อขายกันช่วงนี้ฟ้าฝนตกด้วยในการเดินทางลูกค้าค่อนข้างที่จะสนใจรถมือสองของทางร้านเราเยอะเพราะออกง่ายอนุมัติไวลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถ ติดต่อเซลต้อมอัมโฮมคาร์ได้เลยครับผมหรือว่าจะเป็น Isuzu SLX เราก็มีนะครับตัวเตี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงเรามีหมดนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีหมดนะทางร้านผมมีหมดนะครับ SLX ตัวเตี้ย Highlander ก็มีครับผมจะเป็นโฉมตัวนี้โฉมตัว SLX หนึ่งก็กำลังล้างอยู่เข้ามาอีกหนึ่งคันแต่เราต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าได้รีวิวดูกันดีกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าอัมโฮมคาร์ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยครับผม
เราขายรถที่ไม่ได้ขายอาหาร
อ๋อไม่ได้ข่าวข้าวอ๋อแต่ละคันน่ะ เราจะเริ่มผ่อนอยู่ที่แค่ 4,000 กว่าบาท 5,000 เท่านั้นอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้ rate ราคาประมาณไหนอย่างเจ้า Toyota Vios Gear Auto คันนี้ปี 08 ราคาเพียง 229,000 บาทเท่านั้นต้องบอกว่าราคาคือเบามากครับหรือเจ้า Honda Amaze คันนี้ก็จะอยู่ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทแล้วก็เจ้า Mazda 2 คันนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดาแล้วก็เจ้า Toyota Yaris คันนี้ราคาเพียง 379,000 บาทแล้วก็มากันแบบเรียวๆคันต่อไป Mazda 2 คันนี้อีก1คันครับราคาเพียง 269,000 บาทเท่านั้นคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้บอกเลยว่าโฉมมาพร้อมแม็กขอบ 15 เรียบร้อยหรือใครอยากได้รถครอบครัวสไตล์มินิรีวิวต่อไปติดตามชมกันได้ครับผมเจ้า 7 ที่นั่งเล็กๆมินิราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากได้รถ ครอบครัวแบบเล็กๆราคาไม่หนักบอกเลยคันนี้ยอดจัดล้นๆฟรีดาวน์สบายลูกค้าถ้าใครอยากได้รถคันนี้ผมต้องบอกเลยรีบเข้ามาจับจองกันได้ครับผมเพราะว่า เป็นรถ ลูกค้าเขาเอามา turn เราโดยตรงเลยราคาคือแบบผมบอกเลยว่าสวยมากภายในสะอาดลูกค้าเขามา turn เอาเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่า up step สำหรับใครที่อยากได้รถประมาณไหนแม้กระทั่งรถซิ่งโอ้โหเราบอกว่าช่วงนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าสายนี้ด้วยนะครับรถซิ่งผมก็มีเป็นไงเจ้าคันนี้เลยที่บอกเลยว่าช่วงนี้ตลาดแตกมากเจ้า Isuzu D-Max Cab 4 คันนี้ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมชุดแต่ง โอ้โหสวยมากสวยมากตอนที่เรารีวิวไปตอนนั้นคือมันจะมีเก็บเพิ่งจะเก็บรอยขนแมวเสร็จเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านของเราเอง ต้องบอกเลยครับสวยมากสวยมากคันนี้สวยจริง
ตอนนี้แน่นร้าน
ทรงซิ่งแล้วบอกว่าคันตอนนี้แน่นร้านไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz Suzuki Swift Mazda 2 Navara แล้วก็นี่เข้ามาอุ่นๆเลยตอนนี้ก็ผู้จัดการเข้มเขากำลังล้างเจ้า Jazz GD สำหรับใครที่อยากได้เจ้าสาวก Jazz GD ต้องบอกเลยว่ารอติดตามนี่แล้วเราก็มาดูกันครับนี่เป็นเฮียเข้มฝ่ายช่างของเรา คือ ช่างเข้มเราต้องบอกว่าชื่อนี้มีแต่ของอร่อยแน่นอน
เขาขายกับข้าว
เขาจะตรวจเช็คเครื่องเราก่อนส่งมอบรถลูกค้าแล้วก็ทำความสะอาดรถของเราทุกคันต้องบอกเลยว่าก่อนถึงมือลูกค้ารับรองว่าตรวจสอบกันอย่างดีจากช่างผู้ทำนาน
พูดทำนาน
ทำงานนาน
อ๋อทำนานๆอ๋อชำนาญต้องบอกชำนาญ
ไม่ใช่ชำนาญการทำงานนาน
ครับอ๋อทำงานนานโอ้ตายแล้วตายแล้วโอเคสำหรับใครที่อยากได้คันนี้รอติดตามกันใน EP หน้าได้หมดได้เลยครับนี่เป็นไงชุดแต่งเราเขาเรียกว่าเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลย
เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา
เพิ่งขับรถมาสายตรงสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์ Jazz GD บอกว่าราคาเป็นถ้าลูกค้าเห็นราคาอาจจะต้องแบบว่า ขอจองเลยได้ไหมเลยดีกว่าต้องบอกอย่างนี้คือเราจะอุบราคาไว้ก่อนนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ราคา <laughs> โอเคเรามาดูสวยๆกันดีกว่าสำหรับใครที่อยากได้แนวซิ่งนะคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปดูในรีวิวของผมได้ผมก็รีวิวคันนี้อีกเช่นอีกหนึ่งคันครับใช่ครับล้อคอสมิก ครบต้องบอกว่าล้อโอ้โหทรงแท้ข้างในเบาะแต่งแล้วก็เจ้าแจ๊ส GK วัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่ค่อยเข้าใจคันนี้อีกหนึ่งคันทรงคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถที่ใช้งานกันค่อนข้างเยอะ เป็นเจ้าแจ๊สใครที่อยากได้ Honda Jazz หรือว่าอยากได้ประมาณไหนสามารถสั่งกันเข้ามาได้ผมเซลต้อม pre-order ได้อีกเช่นกันครับผมใครอยากได้รถรุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาหาผมได้หรือว่าทักเพจร้านได้เลยครับผมยินดีบริการลูกค้าทุกท่านสำหรับใครที่อยากได้รถรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนถ้าในณที่ตรงร้านเราตอนนี้ไม่มีเพราะเราจอดหลายสาขา ถ้าในเต็นท์เราไม่มีผมก็จะ pre-order ให้ลูกค้าเลยดีกว่าเขาเรียกว่าแบบ pre-order กัน real ๆเลยหรือว่าใครอยากได้มาด้า2คันนี้อะมาด้า2คันนี้ต้องบอกก่อนว่า ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจคันนี้จองคันนี้ผมแถมแม็ก1ชุดเลย ต้องบอกว่าแถมแม็กใหม่ยางใหม่อีก1ชุดให้กับลูกค้าเลยจะได้เข้ากับสีดำใครอยากได้ล้อเวลจัดล้อเวลอยากได้ TE จัด TE ให้ครับไม่ต้องห่วงผมจัดให้แน่ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเซลต้อมได้หรือว่าเจ้า Honda Jazz สีขาวใครอยากได้ Jazz สีขาวมีนะครับไม่ใช่มีแต่สีน้ำเงินเด่นๆสีขาวแล้วก็มี ปี 2016 ด้วยราคาเพียงแค่ 449,000 บาทสำหรับใครที่อยากได้ Honda Jazz โอเคครับวันนี้ก็พอสมควรโอเคถือว่าฝนไม่ตกแล้ว โอเควันนี้ก็อยู่กับเซลต้อม จะพามาให้ลูกค้าได้ดูรถรอบๆร้านกันแบบเรียวๆกันเลยครับผมวันนี้ ใช่ครับเข้าใหม่ลงเทรลเลอร์มาเมื่อวานสดๆร้อนๆแล้วก็กำลังเคลียร์พื้นที่รถเพราะว่าเรามีรถที่จะต้องจัดส่งลูกค้าอีกหลายคันอย่าลืมนะครับอัมโฮมคาร์ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยใครที่อยากได้รถปรึกษาผมได้เซลต้อมอัมโฮมคาร์หรือว่าโทร 065-426-8882 ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้แค่เข้ามาคุยกันสวัสดีครับผม